ว่า อั่น อยู่พู้นมีเวียกบ่ซี้นะ
อยากอยากมาไทย
แม่น สนใจอยาก อยากไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทยซี้นะ
บ่
เพราะว่าอยู่พี้น่ะเงินบ่พอใช้ เบิดเดือนแล้วก็เบิดเงิน ว่าคันเรื่องเงินเก็บนี่ก็บ่มี
<laughs>
เขาเจ้าไปไทยเบิ่งหั้นแหน่ เขาเจ้าได้เรือนได้อิหยังหั้นนะ
เออ
ก็เลยอยากไปซี้นะ
อืม
อยากให้เจ้างานให้ เกือบสิบ่กินฮอดมื้อฮอดไข่แหละ หมี่กับไข่แหละ
ถ้าถ้ามีกับไข่ตัวปกติตัวที่มันช่วยประหยัดเนาะแต่เดี๋ยวนี้มีกับไข่พุ่งขึ้นแล้ว
แม่น
<laughs> แฮงกว่าอาหารอันวัตถุดิบอีกเนาะ
หากินผักกินหมี่เอา
อ่า
ปองปลาก็ขึ้น ปกติจากแต่เก่าสี่พันห้าพัน เดี๋ยวนี้ขึ้นไปสิบพัน เอ็ดสิบสอง
อ่า สบายดีพี่น้องปองปายเบิดสู่ผู้สู่คนมื้อนี้ก็มาพบกับบ่าวสมจิตอีกเช่นเก่าเช่นเคยมื้อนี้บ่าวสมจิตสิสิโทรเมื่อหาน้องสาวพี่น้องอยู่ทางลาวพู้นล่ะได้ยินข่าวว่าเพิ่นอยากมาทำงานไทยก็ว่าสิให้สมจิตหาเวียกเฮ็ดงานทำให้พี่น้องก็ว่าสิโทรเมื่อเบิ่งว่าสถานการณ์ทางลาวเป็นจั่งใดและเป็นหยังเพิ่นจึงอยากมาไทยก็ไปเบิ่งไปชมนำกันพี่น้อง สมจิตก็สิโทรไปพร้อมๆกันกับพี่น้องนี่ล่ะ สบายดี
ได้ยินแล้วบ่
Hello
โดย กินข้าวกินน้ำแล้วบ่
กินแล้วทางคุณเด้
กินแล้วก็หากิน
จั่งใดเวียกงานการสร้างอยู่ทางลาวเรา
<laughs> จั่งใดแหละ มีแต่ว่าอันนั้น แต่ก็หาเวียกก็หาเวียกยากซี้นะ แล้ว อั่น เครื่องก็ขึ้น อิหยังก็ขึ้น ลงซี้นะ เงินบ่พอใช้
เท่าใด อันพันหนึ่งตกเท่าใดละอยู่พู้นเดี๋ยวนี้
เอ่อ สี่แสน สี่แสนห้า สี่แสนหกนี่แหละ
เอ่อ
เดี๋ยวนี้
ได้เดือนเท่าใดเฮ็ดเวียกอยู่พู้นอยู่ลาวเดี๋ยวนี้
ล้านสองล้านสาม
ล้านสองล้านสามก็ได้บ่สามพัน
ประมาณ ประมาณนั้นแหละ สามพัน สามพันปลาย ถ้าไปเทียบใส่ก็ได้ สามพันปลาย
เที่ยวบ่ได้เที่ยวบ่
ฮะ
บ่ได้เที่ยวบ่บ่ได้เที่ยวไปอั่น
เที่ยว เที่ยวไปเวียก เที่ยวไปเวียก
ใส่น้ำมันอยู่เนาะ
อีก ใส่น้ำมันอีก น้ำมันก็ขึ้น
<laughs>
บ่พอกินของกินก็ขึ้นอีกพวกผักหมี่ก็ขึ้น ขึ้นทุกอย่าง เงินเดือนบ่ขึ้น
ห้องห้องใดห้องก็เช่าบ่เดี๋ยวนี้ เช่า
เช่าห้องก็เช่า เกือบบ่พอใช้นะ ว่าอันนั้นว่าสิถามเจ้าว่าอั่น อยู่พู้นมีเวียกบ่ซี้นะ
มีหยังอยากมาไทย
แม่นสนใจอยากอยากไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทยซี้นะ
บ่
เพราะว่าอยู่พี้น่ะเงินบ่พอใช้เบิดเดือนแล้วก็เบิดเงิน
เฮ็ดบัตร
กินก็เกือบบ่พอ
เฮ็ดเฮ็ดบัตรแล้วบ่ยังบ่
อ่ากำลังกำลังเฮ็ด
กำลังแล่นวะ
แม่น
คือคันสิมาก็สิหาเวียกให้จักหาทางใดแหล้วก็สิหาลองเบิ่ง สิมาอีหลีนี่
ก็สิไปอีหลีหั้นแหละ
เดี๋ยวสิซอกเวียกให้
มันก็
แล่นแล่นบัตรโดนปานใด
แล่นบัตร ก็ ประมาณทิศหนึ่งทิศปลายนี่แหละ
อืม
ประมาณทิศปลาย
ทิศหนึ่งทิศปลาย
แม่น
สิลงมาเฮ็ดเวียกหยังล่ะ
เฮ็ดอิหยังก็เฮ็ดแต่ว่า ก็เวียกจั่งใดก็ได้เวียกธรรมดานี่แหละ
<laughs>
เวียกอิหยังก็เฮ็ดเบิด ขอเพียงแต่มีเวียก
อืม เออหลายคนอยู่เขาลงมาเดี๋ยวนี้ก็ ก็ คือเว้าแหล้วอยู่ไทยมันก็ ถ้ามันตีราคาก็เดือนละแปดเก้าพันเดือนละหมื่นก็มันก็ อยู่เฮ็ดเวียกอยู่ลาวสามเดือนพู้นแหละจึงส่ำ
แม่น
<laughs> เออ
ได้ยิน เขาเจ้าอยู่เขาเจ้าไปนะ
เออ
หลาย ได้พอใช้พออิหยังแถมฝากเงินมาอีกหั้นน่ะได้เรือนได้อิหยังซี้นะแต่ว่า
เออ
เราอิหยังเฮ็ดเวียกอยู่ลาวมาเท่าใดปีหั้นน่ะ
อืม
สามสี่ปีเงินเก็บก็ยังบ่มี
<laughs> ถ้าเป็น
ก็เลยว่าอยากไป
ถ้าเป็นถ้าเป็นเมื่อก่อนยังไคแน่เนาะเงินเงินกีบมัน บ่อ่อนค่าเนาะมันก็ยัง สี่พันห้าพันเออ
แม่นยังพอได้อยู่แบบพอได้กินพอกุ้มอยู่หั้นน่ะแต่ว่าคันเรื่องเงินเก็บนี่ก็บ่มี
เออ <laughs>
เขาเจ้าไปไทยเบิ่งหั้นแหน่เขาเจ้าได้เรือนได้อิหยังหั้นน่ะ
เออ
ก็เลยอยากไปซี้นะ
อืม
อยากให้เจ้าหางานให้
สิซอกให้เด้อเด้อ คันสิมาก็ เป็นใดน้ำมัน อยู่ทางบ้านเป็นจั่งใดอั่น บ่ได้ขาดปั๊มขาดหยังติทางบ่อนเฮ็ดเวียกเดี๋ยวนี้
บ่บ่ช่วงนี้น่ะช่วงนี้บ่ขาดแล้วแต่ว่า
อืม
ราคาน่ะแพงแต่แพงอยู่แต่มันบ่ขาดหักน้ำมันน่ะขึ้น
บ่ อืม
แต่ยากที่จะลงหั้นน่ะก็แบบว่าส่วนหลายก็แม่นประหยัดหั้นแหละน้ำมันหั้นน่ะสิไปไสก็บ่อยากไปแล้วก็ยากแหน่เพราะว่าประหยัดน้ำมันแหน่เพราะว่าราคามันสูงหั้นน่ะก็เลยแบบสิไปไสก็คิดก่อนเปลือง
อืม อืม
เพราะว่าสูงสูงราคาน้ำมัน
แม่นแหล้วคันไป
ลิตรหนึ่ง
ไปเทียบใส่เหมือนเมื่อก่อนซื่อ <laughs>
แม่นคันเทียบใส่ตอนเมื่อก่อนหั้นน่ะเออ ก็ส่ำสิไปอยู่คันว่าดำน้ำมันรถจักรอิหยังหั้นน่ะมันก็บ่ได้เสียผลึกไปไสก็บ่ได้สิไปไสก็ยากต้องได้อดอยากไปตลาดต้องซื้อมาก่อนซื้อมาหลายๆแล้วก็อด
อ่า <laughs>
ต้องไปเที่ยวนี้เที่ยวนั้นหั้นน่ะมีเวียกจำเป็นอีหลีจั่งไปคันบ่จำเป็นนี่งดก่อนแหละคันแม่นสะคิดใส่แต่เก่าโอ้สิไปไสก็ได้
อืมยากเนาะ
ใช้ชีวิต
อันนี้ก็ว่าอยากอยากเมื่อก็จักแนวใดล่ะอยากเมื่อก็เบิ่งสถานการณ์เป็นไปนี้สิกะเมื่อก็ยังบ่รู้สิเฮ็ดหยัง
ยาก
<laughs> ยากแล
ถ้าอันใช้คุมื้อนี่ก็บ่รู้สิว่าจั่งใดล่ะจักสิเป็นจั่งใด
ห้อง ห้องในห้องห้องเดี๋ยวนี้เพิ่นเปิดเป็นเงินกีบหรือเงินบาทเช่าเงินบาทบ่หรือเงินกีบ
ฮะ
แบบห้องเช่าห้องหยังเพิ่นเปิดเป็นเงินกีบหรือเงินบาท
มันเป็นประเภทห้องห้องแถวห้องอิหยังนี่นะเงินกีบอยู่แต่ว่าคันเป็นอันแบบว่าเป็นหลังเป็นใหญ่ๆหั้นน่ะใหญ่ๆแหน่หน่อยหนึ่งก็เป็นเงินบาทไล่เป็นเงินบาทคันว่าเป็นห้องหนึ่งและเป็นสองชั้นแหน่บ่หน่อยหนึ่งหั้นนะหรือว่าเป็นห้องใหญ่ๆกว้างๆแหน่ซี้นะแบบติดแคมทางแหน่อันนั้นก็จะเป็นไล่เงินบาทแต่ถ้าเป็นห้องแถวธรรมดานี่นะไล่เป็นเงินกีบ
เออ
ไล่เป็นเงินบาทก็สิมาเทียบใส่กับอันค่าเงินบาทกำลังขึ้นตอนนี้บ่ไหวผู้เช่า
ห้อง ห้องละล้านกว่าแล้วเนาะ
เขาเกือบสิได้กินครึ่งหนึ่งหั้นนะปกติเช่าเท่านี้เนาะแล้วก็เท่านี้ล้านหั้นนะบัดนี้ผัดย้ายมาเศรษฐกิจแฮ่งสูงบัดนี้ผัดว่าไปแฮ่งอั่นไปแฮ่งจ่ายค่าเช่าหั้นแฮ่งสูงอีกเงินก็แฮ่งดิ่งลงโอ้
<laughs>
บ่อยากบรรยาย ขึ้นเบิดทุกอย่าง
อืม
จักบ่ได้เกี่ยวอิหยังก็ไปขึ้น เกือบสิบ่เกือบสิบ่กินฮอดมื้อฮอดไข่และหมี่กับไข่แหละ
ถ้ามีกับไข่ตัวปกติตัวที่มันช่วยประหยัดเนาะแต่เดี๋ยวนี้มีกับไข่พุ่งขึ้นแล้ว
แม่น
<laughs> แฮงกว่าอาหารอันวัตถุดิบอีกเนาะ
หากินผักกินหมี่เอา
อ่า
แล้วก็อันอิหยังวะปองปลาก็ขึ้น ปกติจากแต่ก่อสี่พันห้าพันเดี๋ยวนี้ขึ้นไปสิบพันเจ็ดสิบสองอ่าปองปลาปองหนึ่งสิบสองพันโอ้เฮาบ่ซื้อกินแล้วเฮานะ
อ่า เบิ่งสิซอกหาเบิ่งให้ได้ซะเวียกกะช่วงนี้ก็คนก็ลงมาหลายช่วงนี้แต่ก็ก็น่าจะพอมีอยู่คันเราซอกหาคะแนนปัญหาหลักๆก็คืออดทนเท่านั้นแหละมาไทยคือว่าล่ะ <laughs>
ไปหั้นแหละจั่งใดก็จั่งใดก็อยากไปหั้นแหละ
อ่า เดี๋ยวถามเบิ่ง เอฟ ซี ให้เบิ่งแหน่เผื่อ เอฟ ซี คนใดมี <laughs> มีมีงานมีหยังอ่า
โดยมีแต่ว่าเออลองเบิ่งว่าบางเทื่อเขาเจ้ามีหั้นนะก็
อ่า อ่า
ลองเบิ่งแต่เวียกอิหยังก็เฮ็ดนะเลี้ยงไปได้เบิดแค่แต่ได้ไปหั้นนะเพราะว่าทีนี้มันอันนั้นมันบ่กุ้มกินมันบ่พอกิน
อ่า เอ อืม F
อยู่มาก็บ่มีเงิน
เอฟ ซี เอฟ ซี เห็นก็น่าจะเออน้องสาวสมจิตน่าเออมันจะมีเวียกมีมีเวียกมีงานดีๆกับไทยเขาเจ้าก็ใจดีอยู่อาสิประมาณนี้เด้อเด้อบัดนี้เด้อสิซอกหาให้ลงเบิ่งเด้อ
โอ้ยขอบใจหลายๆ
อ่าๆนะพี่น้องจังซั่นละบ่อนที่เว้ามาก็ได้ก็โทรหาน้องสาวก็สิมีประมาณนั้นล่ะก็เพิ่นกำลังเฮ็ดบัตรตอนนี้กำลังจะมาจะมาทำงานไทยก็สมจิตก็พยายามอยากซอกหางานหางานให้เพิ่นนั่นล่ะถ้า เอฟ ซี คนใดเนาะมีเวียกเฮ็ดงานทำบ่มีงานอยากแนะนำก็สามารถแนะนำได้เด้อพี่น้องเด้อสมจิตก็ก็สิซอกหายันยันเพื่อหาบ่ได้พี่น้องแต่เพิ่นว่าสิมาเพิ่นว่าสิลางานอยู่ทางลาวก็สิมาเฮ็ดเวียกอยู่ไทยพี่แหละก็ขอขอบใจหลายๆเนาะ เอฟ ซี ทุกๆคนที่เข้ามาชมเป็นกำลังใจให้บ่าวสมจิตแล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตามเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆของบ่าวสมจิตอ่าขอขอบใจหลายพี่น้อง